เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเพิ่มความเข้มข้นในการรักษาความปลอดภัยพระภิกษุสงฆ์ออกบิณฑบาตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ทำร้ายพระขณะบิณฑบาตไม่เคยมีไม่รู้ว่าปัญหามันคืออะไรแม้แต่ราชการก็ก็งงไม่รู้อะไรทุกคนตกใจตอนนั้นยังสับสนว่าเหตุการณ์ตอนที่ทำร้ายพระนะขณะบิณฑบาตพระมรณภาพไปสองรูป
อืม
ถ้าเราย้อนไปเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดมานะวันนี้ก็รวม ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ย เหตุใหญ่ผมคิดว่ามันเกิดจาก ความคิดความเชื่อนะครับที่แตกต่างกันโดยในเรื่องของ บุคคลส่วนหนึ่งได้นำเอาในเรื่องประวัติศาสตร์นะครับในเรื่องของศาสนาในเรื่องของมาตุภูมินะเป็นเงื่อนไขสำคัญเราต้องยอมรับว่ามันเกิดจากเหตุการณ์ความไม่สงบ
ครับผม
มันทำให้เกิดความหวาดกลัวความหวาดระแวงและก็ไม่มั่นใจในความปลอดภัยในพื้นที่
อืม
เพราะนั้นเราก็จะเห็นว่าทั้งในส่วนของพระคุณเจ้าเอง นะครับก็เริ่มลดลงบางวัดก็ถูกทิ้งร้างทีนี้บางส่วนของพี่น้องไทยพุทธเนี่ยนะครับด้วยความไม่มั่นใจความไปก็อพยพออก อพยพออกก็คนน้อยลงบางพื้นที่เนี่ยมีสำนักสงฆ์อยู่ชุมชนล้อมวัดเพียงห้าหลังสิบหลังอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีอยู่หลายในหลายพื้นที่
เราในฐานะที่เป็นคนที่นี่และเป็นชาวพุทธและเป็นพระด้วยเราน่าจะเข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการแก้ปัญหาแต่ไม่รู้จะเข้าไปช่วงไหนส่วนใหญ่ก็คือหวาดกลัวแล้วก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้ไม่อยาก หาความรู้ก็อยากอยู่เฉยๆ
อือ ๆ
อยากอยู่เฉยๆมันคนทั่วไปส่วนหนึ่งก็หาช่องทางที่จะหนี ย้ายออกจากพื้นที่
อืม
แต่พระนี่ไม่ยากนะถ้าจะออกจากก็มีย่ามมีกรดมีบาตรก็ไปได้เลย
อืม
แต่ว่าที่เราเกิดที่นี่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็อยู่นี่แล้วก็
อืม
มีความรู้สึกว่าเราศึกษาเรียนรู้คำสอนในทางพุทธศาสนามาเนี่ย พุทธเจ้าบอกว่า อะไรอะธรรมะ ธรรมะนี่มันดับทุกข์ได้ ตอนนี้เราคนที่นี่มันมีความทุกข์ไหม จากเหตุจากเหตุความรุนแรงมันมีความทุกข์ทุกคนนะหวาดกลัวมีความทุกข์
อือๆ
ที่เราเรียนมาธรรมะเนี่ยมันทำมันช่วยได้ไหมอ่ะ เออส่วนหนึ่งนะในจะอยากพิสูจน์
อืม
พิสูจน์คำสอนของพุทธเจ้าด้วยในฐานะที่เราเรียนมาว่าตกลง เมื่อเรามีความทุกข์อะไรขนาดนี้คนมีความทุกข์กันทั้ง ทั่วไปเนี่ยในจชตเนี่ย มันน่าจะใช้หลักศาสนามาแก้ปัญหาได้ไหม
อือ ๆ
นี่ตรงนี้ถามว่ามัน มันเป็นเรื่องที่ที่เราจะต้องเข้าไปแก้ไขที่จะทำไงที่จะฟื้นฟูนะครับวัดหรือว่าพระเนี่ยให้คงอยู่ให้ได้ซึ่งในสามจังหวัดและสี่อำเภอเนี่ยมีอยู่สามร้อยเก้าสิบหกแห่งทั้งวัดสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์และก็สถานปฏิบัติธรรม
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยแนวความคิดเราพยายามที่จะรักษา พื้นที่ตรงนี้ไว้ให้พระคุณเจ้าสามารถที่ปฏิบัติศาสนกิจได้ตามปกติ นะครับพี่น้องคนพุทธก็สามารถที่จะอยู่ได้
ก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราเป็นพระตัวเล็กๆรูปหนึ่งซึ่งจะจะทำได้สำเร็จนะไม่ได้คิดไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย
อืม อืม
เพียงแต่ว่าเราส่วนหนึ่งเหมือนที่บอกก็คือว่าอยากพิสูจน์คำสอนของพระเจ้าด้วยส่วนหนึ่งว่า
อืม
มันดับทุกข์ได้จริง มันสร้างกำลังใจได้จริงมันอะไรหรือเปล่า ถามตัวเองก่อน เพราะคนอื่นนี่เราบางที บางทีนะมันมีคนที่ส่งสัญญาณมาในตรงว่าผมไม่อยู่ไม่ได้แล้วผมผมหวาดกลัวผมจะย้าย เราก็พยายามเกลี้ยกล่อมคนให้ย้ายย้ายอยู่เป็นเพื่อนกันชาวพุทธถ้าย้ายหมด
อา
วัดอยู่ได้ยังไงแต่ตรงนั้นเลยนะ
อือ ๆ
แต่ ถ้าถึงขั้นหนึ่งแล้วก็บอกว่า ยังไงก็อยู่ไม่ได้นอนไม่หลับกลางคืนเนี่ยแม้แต่พระบางรูปที่เป็นเจ้าวาดที่เป็นเพื่อนนะ นอนไม่หลับ ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ใหม่ๆที่ทำร้ายพระ
หวาดระแวงเหรอครับ
นอนไม่หลับ
คือถ้าย้อนไปเมื่อก่อนปีสี่เจ็ดเนี่ยนะครับพี่น้อง ทั้งพี่น้องพุทธมุสลิมตัวเลขอยู่ประมาณสองล้านคน
อ่าฮะ
นะครับเป็นพี่น้องมุสลิมประมาณการประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนพี่น้องพุทธเนี่ยประมาณสามแสนคน นะเหตุการณ์เกิดขึ้นมาต่อเนื่องวันนี้จากตัวเลขเนี่ยที่เราประมาณการคร่าวๆประมาณไทยพุทธเหลืออยู่หนึ่งแสนคนนั่นหมายถึงว่าย้ายออกนอกพื้นที่แต่ว่าบางคนก็อาจย้ายออกไปไกลเลยบางคนอาจจะไปอยู่ในเขตเมืองแต่ไม่ได้อยู่ในภูมิลำเนาของเองหรืออยู่ในพื้นที่เสี่ยงเพราะความไม่มั่นใจ นะครับวันนี้เนี่ยเราก็มองว่าเราจะทำไงที่จะรักษาคนพุทธเนี่ยนะครับให้มันเพิ่มขึ้นหรือให้มันเท่าเดิม เพราะว่าถ้าหากว่าคนพุทธน้อยเนี่ยมันก็ส่งผลในการพัฒนาทุกมิติใช่ไหมครับทุกๆเรื่องการศึกษาการพัฒนาการส่งเสริมอาชีพเรื่องความเป็นอยู่มันส่งผลทางทุกมิติขณะเดียวกันพระคุณเจ้าเนี่ยนะครับ เมื่อชุมชนในพุทธไม่อยู่นะครับการบัตรศาสนกิจก็ดีการช่วยเหลือคนเพราะว่าศาสนาต้องอยู่ในพุทธศาสนาที่จะหนุนเสริมกันอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญ
อืม
นะครับที่เราต้องการที่จะรักษาพระศาสนาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัดร้างก็ดี วัดที่อ่อนแอก็ดีหรือวัดที่อยู่ในชุมชนพื้นที่เสี่ยงก็ดีที่เราจะต้องเข้าไปหนุนเสริม
อืมอืม
ตอนแรกท่านกล่าวก็จะสร้างเครือข่ายยังไง
อืม
เกิดขึ้นตอนแรกก็ไปเป็นเครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพก็ยังสเปะสปะตอนนั้นออกมาชาวพุทธถ้าถ้าเกิดเหตุความไม่สงบก็ประชุม แล้วก็พ่นไฟใส่กันก็คือว่า มันมีแต่โทสะ
อืมอืม
ความโมโหโกรธคนนั้นโกรธคนนี้ถ้าเหตุการณ์ปกติ ไม่มีการทำร้ายอะไรกันเนี่ยไม่มีใครมาประชุม ตอนที่ตอนที่จิตปกติ
อืม อืม
ตอนนั้นปัญญามันจะเกิดมันจะมันจะแก้ปัญหาได้แต่พอพอเกิดเหตุการณ์ปึ้งปึ้งเช่น
อืม
ชาวพุทธโดนทำร้าย ตายไปสามสี่ศพเลยเนี่ย
อืม
โดนยิงบึบมาแล้วชาวพุทธแต่มาตอนนั้นมันทำอะไรไม่ได้มันมีแต่อารมณ์
อืมอืม
มันมีแต่อารมณ์แล้วก็ โครงการนั้นตอนหลังก็มาตั้งเป็นเครือข่ายใหม่เครือข่ายพุทธธรรมนำสันติสุข
เราเราจะเอาหลักในวิถีของพุทธในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเอามาใช้ให้มันเป็นรูปธรรมได้อย่างไร เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ต่างหากที่เราพยายามที่จะให้ผสมผสานกันระหว่างวิถีของนักบวช กับวิถีของของ ชาวบ้านที่อยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ย
อืมอืม
เราจะทำยังไงให้ให้คำว่าวิถีพุทธเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นรูปธรรม
การที่เราทำโครงการแบบนี้และคนมั่นใจ
อืม
จริงๆท่านขาวไม่สามารถสร้างความมั่นใจให้คนได้ บางทีเขาก็ถามว่าท่าน
อืม
จะให้กลับมาอยู่นี่ท่านขาว การันตีไหมอ่ะว่ามันจะปลอดภัยการันตีไม่ได้โยม
อืมอืม
แม้แต่ตัวท่านขาวเองแต่
อืม
ท่านขาวมีทีมงานโดยเฉพาะทางทหารตำรวจ
อืม
หรือกลุ่มที่ดูแลความปลอดภัยต้องมาคุย
อืม
ว่าจะดูแล สมมติที่ท่าด่านเนี่ย อันนี้คือโครงการแรกๆเลยที่เราลองผิดลองถูกนะ
เราเชื่อมั่นในในหลักของพระพุทธศาสนาว่าน่าจะแก้ปัญหาได้
อืมอืม
ก็เลยคิดว่าในระหว่างฝ่ายพูดง่ายๆก็คือฝ่ายวัดกับฝ่ายบ้านเนี่ยจะทำงานร่วมกันได้อย่างไรครับ
อืม อืมอืม
เราก็มารวมตัวกันเป็นทีม เข้าตามโรงเรียนต่างๆในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
อื
เรามาทำงานนี้กันดีกว่าเพราะไม่มีใครทำ
ม
มันเป็นงานชิ้นสุดท้ายในชีวิตเราซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่จะจบด้วยนะ
อืม
เหมือนที่บอก
อืม
ไม่รู้แสงสว่างอยู่ตรงไหนแต่ด้วยอุดมการณ์ที่เรามีความรู้สึกว่าเราเกิดที่นี่ แล้วเราเห็นแล้วว่าถ้า ถ้าเราไม่ไม่ใช้ความรู้ที่เรามี เคยจริงๆก็ชวนเพื่อนนะที่เป็นพระญาวาสก็รู้จักกันหมดอ่ะ
อืมอืม
เชื่อไหม ไม่มีใครมา
อืม
ไม่มีใครมา เอาพูดกันตรงๆนะเขาบอกว่า ทหารนี้มากี่คน
อืม
กี่กองร้อยกี่กองพันปืนกี่กระบอกระเบิดเท่าไหร่ยังทำอะไรไม่ได้เลยท่านเป็นใคร
อืม
มีปืนกี่กระบอก
อืม
ทำไม่ได้ตายเปล่าด้วยความเป็นธรรมนะนะของทุกศาสนานะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะนับถือศาสนาอะไรก็ได้และมีสิทธิ์ที่จะเกิดตรงไหนและอยู่ตรงนั้นเพราะเราไม่ก็เบียดเบียนใครเห็นไหมพระไปตรงไหนก็มีแต่
อืม ใช่
เมตตากับทุกคน เราไม่ได้เป็นศัตรูกับใครอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องมีสิทธิ์ที่จะอยู่ในตรงไหนก็ได้หลักธรรมในทางพุทธศาสนามันดับทุกข์จริงแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่ากับยุคสมัยนี้เราจะเสียดายมากเลยถ้าเราไม่
อ่า อืมอืมอืม
เข้ามาทำงาน
การที่จะแก้ปัญหาสังคมเนี่ยของคนพุทธเราหรือว่าจะพัฒนาคนพุทธเราเนี่ย พระต้องเป็นผู้นำในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเราเราจะปฏิเสธความรุนแรงเนี่ยไม่ได้ เอ่อซึ่งเป็นความรุนแรงที่ เราก็เห็นอยู่ว่าทั้งทั้งฝ่ายรัฐเองทั้งฝ่ายที่เห็นต่างจากรัฐเองเขาก็ใช้กันอยู่อันนั้นมันเป็นมิติของสังคม
หลักธรรมเนี่ย มันจะบอกชัดๆก็ไม่ได้
อืม
แค่บอกว่า เราพระนี่เนี่ยที่เป็นพระเราเราออกไปปรากฏตัวตรงไหนเนี่ย ตรงนั้นจะต้อง ที่มันร้อนๆอยู่เนี่ยนะจะต้องเย็นลง
อืม
พระไปไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่แหละที่เขากำลังทะเลาะกันเนี่ยพระจะต้อง ขอบิณฑบาตนะโยมนะ
อืม
ไม่ใช่พระไปปรากฏตัวตรงไหนที่มันร้อนอยู่แล้วพระก็ยิ่งทะเลาะกันพระไปอยู่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพุทธหรือมุสลิมหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
คือตัวตนของพระเนี่ยให้เราดูว่าพระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้าทั้งที่ที่ที่ท่านปฏิบัติถึงเราจะไม่ใช่เป็นพระอรหันต์เลยนะแต่เรา
อืม
ต้องต้องคิดให้ได้ว่า พระอย่าเป็นเป็นเป็นคนสร้างปัญหา
อืม
พระจะต้องออกไปช่วยแก้ปัญหา
อืม
ส่วนวิธีการเนี่ยมันอาจจะมีหลากหลาย
อืมอืม
ในยุคพุทธกาลก็อีกแบบหนึ่ง
อืม
แต่ประเด็นในสามจังหวัดเนี่ยอีกแบบหนึ่ง
อืมอืม
การดับทุกข์บางทีนะเราไม่ต้องไปแก้ปัญหานะหรือไม่ต้อง ฟัง
เดี๋ยวเขาดับของเขาเอง
เออมันเหมือนลูกโป่งมันจะแตกอะ
เออ เออให้เขาพอเขา
พอพอพอลมมันออกลูกโป่งมันก็เออมันมันทุกข์บางทีได้ระบายเรานั่งฟัง ฟังอย่างตั้งใจนี่นะ
อืม อืม
ทุกข์มันหายได้ระบาย
เราเชื่อในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาว่าถ้าเหตุดีผลย่อมดีแน่ คือถ้าเหตุดีเนี่ยผลย่อมดีแน่ แต่เราเราพยายามที่จะสร้างเหตุให้มันดีแล้วเราเชื่อว่าสักวันหนึ่งผลมันย่อมดีซึ่งไอ้ผลตรงนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกำหนดระยะเวลาได้ เราก็ต้องทำดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเป็นกฎของอิทัปปัจจยตา
อ๋อ
อันนี้ เป็นเป็นเป็นสิ่งที่พี่น้องชาวพุทธเราก็ต้องควรที่จะเข้าใจนะควรที่จะเข้าใจว่า ในเมื่อในเมื่อสิ่งนี้ มันครบองค์ประกอบ ซึ่งมันมีอะไรบ้างก็ไม่รู้
อืม
แต่มันครบองค์ประกอบแล้ว ผลอันนั้นมันเกิดขึ้นมาเอง
อืม
เราเรามีความเชื่ออย่างนั้น